สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Samorost ภาคที่สอง part ที่สองนะครับผมนะ ก็สำหรับ part ที่แล้วนี่เราได้ช่วยหมาของเราออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ จานของเรานะครับดันเกิด แบบว่ายังไงอะน้ำมันหมดเออน้ำมันหมดนะครับผมดันเกิดปัญหาแล้วก็คือน้ำมันหมดนั่นแหละนะเออไม่รู้จะพูดซ้ำทำไมนะ <laughs> ก็นั่นแหละน้ำมันหมดนะครับแล้วยานเราก็เลย ตกนะครับผม มาที่ดาวไหนก็ไม่รู้นะครับแทนที่เราจะได้กลับบ้านแบบ สบายๆนะเออแบบได้กลับบ้านแบบร่าเริงนะแต่น้ำมันดันมาหมดนะครับ เออแล้วเดี๋ยวนะหมาเราหมาเราติดอยู่นี่ อ๋อช่วยหมาได้ แล้วไงอ่ะหมาช่วยเราหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคหมาหมาหมาดัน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  ดันได้ไหม ไม่ได้หรอ แรงน้อยไปเหรอให้พวกนี้มาช่วยไหม เนี่ยพวกนี้มาช่วยได้ไหม จะไปไหนเนี่ยมานี่ มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ เนี่ยผมเหมือนผมหยิบไอ้ตัวนี้มาได้นะครับเนี่ย แต่ผมไม่รู้จะเอามันไปไว้ตรงไหนอะดิ โอ้โอเคหลุดแล้ว <laughs> โอเคมันหลุดแล้วครับท่านผู้ชม my god เฮ้ยนี่นี่ ตัวนี้ อ๋อโอเคผีเสื้อไหนผีเสื้อ โอเคผีเสื้ออยู่ไหน ไหนบินเข้ามาตรงนี้นี่นี่ผีเสื้อผีเสื้อ อ่าบินมาเลยบินมาเลยนี่ แล้วก็มาตรงนี้อย่างนี้ โอเคเดินเข้าไปหานะครับ ยังไงโอ้ เอาแล้วเราก็ขี่ไปเลยครับผมทำไมเราไม่ขี่หมาตัวเองไปเลยล่ะ <laughs> ไม่ก็ทำไมต้องพึ่งโอ้ เฮ้ยคนนี้จากภาคแรกนี่ คนที่เขาพ่นควันนะครับ เนี่ยเจอกันอีกแล้วนะครับ เอ้ยเจอกันอีกแล้วนะเอ้ยนี่ฉันต้องการอะไรสักหน่อยอะ คือไอ้เนี่ยนะครับเอาไว้พ่นควันนะเออ นะครับไอ้ที่เอาไว้พ่นควันนั่นแหละ พูดอะไรไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ามันต้องการนะเนี่ย ไอ้ที่พ่นจะเอาไว้แบบ เฮ้ย ทำไม <laughs> เราหยิบขึ้นมาได้อย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มาเกาะแล้วก็ยังไง เฮ้ย เอา แล้วมันไปอยู่อะไรในรังนกเหรอไม่เข้าใจ โอ้ โอ้ในหาอะไรอะไรอะ ถุงอะไรอีกอะ ยังไงอะ ยังไง ผมจะทำยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเอา เอาหมาไปไหนอะ หมาไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้นี่ใช้หมาเหรอหรือยังไง เฮ้ยเข้ามาทำไมวะเฮ้ยเป็นใครเนี่ย เฮ้ยนี่มันที่ของฉัน เฮ้ยเอาไม่โอ้มีการฉี่ด้วย เอออาฉี่เอาไหมล่ะเอาอึฉี่ไม่ออกแล้ว เฮ้ยมันฉี่ใส่ที่ของฉันทำไม เออเราต้องการความช่วยเหลือ หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวน้ำ มีน้ำตรงนี้ มาดื่มน้ำเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงถุงถุงอยู่นี่ เออแล้วก็ฉี่อีก เออ อ๋อเราไปดื่มน้ำเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยดื่มน้ำเรื่อยๆให้มันปวดฉี่นะครับ โอเค แม่เอออันนี้มันที่ของฉันนี่นี่ฉี่เลยนี่ เดี๋ยวมีมีกระดูก มีกระดูกเอาไว้เจ้านี่เหรอ โอ้ โอเคได้ถุงมาแล้วครับผม แล้วผมไม่เข้าใจมันมันมันทำไมมันไปอยู่ที่อื่นได้ไงอะ ทำไมไม่เอาไว้กับตัวเองอะ เอาไปไว้อะไรในรังนกกับอะไรตัวอะไรก็ไม่รู้อะแบบ <laughs> ไว้ทำไม ในถ้ำเลย โอ้ดีใจแล้วใช่ไหมล่ะ ได้พ่นควันแล้วป่ะนี่แล้วทีเนี้ยมา มาทีนี้ได้พ่นควันแล้วนะครับ นี่ อ๋อ โอ้พ่นควันแล้วอืม โอ้ดีใจนะเนี่ยดีใจ โอ้เลิกก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้นี่น่าจะอดมานานมั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้นี่อะไรอ่ะ หิ่งห้อย โอ้หิ่งห้อยนำทางครับ หิ่งห้อยโอเคอันนี้ก็แบบพ่นควันไม่หยุดเลย ไม่หยุดสักทีเนี่ย โอเคนี่เรามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนะมีแท็กซี่ครับผม เราเล่นถึงด่านไหนแล้ว อุ้ยใกล้จบแล้วนี่ โอเคงั้นแสดงว่าเราก็น่าจะจบได้ใน part นี้เลยนะครับ อืม นี่อะไร เฮ้ย กลิ้ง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 ตื่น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  ไม่ตื่นนะ ตื่น ไม่ตื่นใช่ไหม นี่อะไร เอ่อ ทำอะไรเราทำอะไรกับมันได้ เอามาทำไมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อเราเราเป่าได้เหรอ เอาเราเก็บมาแล้วดิ ทำไงอ่ะโอ้ เอาเข้าไปในหอคอยครับผม หอเอ่อปาคาร ตรงนี้ประตูมีอะไรเนี่ย มันก็มีรัม มีฟิชเนี่ยครับผมเออแบบน้ำน้ำมันปลาเนอะผมแล้วแบบกาแฟ โอเค มันโอ้ย เอา ลองส่งใส่หมดเลย <laughs> ลองใส่หมดเลยจะเป็นไง อ่ะ ยังไงทีนี้ เดี๋ยวจะเปิดน้ำ อ้าว น้ำไม่มีเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดินตรงนี้ได้ครับเดินไปตรงนี้ได้ ยังไง โอ้โหนี่ กาจะขโมยเหรอหรือยังไง อย่านะ บอกนะว่าจะจะขโมย เออทำอะไรทำอะไรอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้ ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนเดินเดินไปได้ กดเดินได้นะครับ ไปไหนอ่ะ อ๋อโอเคช่างเถอะนะครับเราปล่อยให้หมาเรานอนดีกว่า ไม่ต้องให้หมาเราไปด้วยหรอก อ่า คือกลัวว่า หมาเราจะหาเราไม่เจอดิ แต่ไม่เป็นไรนะเราปล่อยให้หมามันนอนไป แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยลอยอยู่เนี่ย คืออะไรอ่ะลอยอยู่เนี่ย อืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไร เดี๋ยวเรา ไปตรงไหนได้บ้าง ข้ามสะพานได้ไหม สะพานไปได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันน่าจะ มันคืออะไรอ่ะมันคือปลาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ คือผมจำได้ว่าเราได้ไอ้ลูกโป่งอะไรสักอย่างมานะครับ นี่ไง แล้วก็ ปูบเขาให้สูบเข้าไป อ๋อยังไงอะ ทำไมไม่ได้อะ หมุนออก หมุนเข้า เฮ้ยหมุนออกได้อีกอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนนี้ ข้างบนนี้มีม้าน้ำนะครับเฮ้ยม้าน้ำอะไรเหรอแมวน้ำแย่ แย่ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋ออ๋อทำมันจะกระจี้เหรอหรืออะไร อุ้ยโอ้จาม โอเค โอเคได้ซ่อมมาแล้วครับนี่ครับซ่อม ทีนี้เราต้องทำอะไร อ๋อดินออก เอ้า ฮึบเอาใส่อีก ใส่อีกครับ ยังไง เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ยมีตัวอื่นมาด้วย ใส่อีกไหม เอาอีกไหม ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะมากินไหม เฮ้ยมีหลายตัวเลยนะครับ เฮ้ย มาทำไปเรื่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวมีฟอง มีฟองตรงนี้ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มีฟองขึ้นมาครับ เฮ้ยเมื่อกี้มีฟองเมื่อกี้ฟองมันติดตรงแถวๆนี้นะครับ เฮ้ยเราลองดูใหม่ดิ เออได้แล้วเนี่ย ได้แล้วใช่ไหม หรือว่ายังไม่ได้นี่ต้องเอาอีก ได้แล้วได้แล้วสูบ เข้าไปเรียบร้อย ยังไงเรียบร้อยหรือยัง เฮ้ยถอดออกได้แล้ว เอา โอเคได้ลูกโป่งมาแล้วเรียบร้อยครับผม ได้มาแล้ว มามาดูกันว่าเราจะเอาเจ้าลูกโป่งนี่ไปทำอะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าจะมาทำอะไร เอ่อ ไม่เหรอ นี่เหรอ อ๋อโอเคแล้วก็ ไม่เห็นได้อะไรเลย อย่างนี้เปล่า อ๋อเอาลมเข้าไป กระดิ่ง เข้าปากไป เข้าปากไป ตื่น อู้ตื่นแล้ว โอ้ ยังไง ตื่นแล้วครับ เออเฮ้อไหวไหมเนี่ย โอเค เขาจะไปส่งเรา สุดยอดแล้วแล้วยานเหรอเราเราก็ไม่มียานแล้วดิ ทำยังไงอ่ะเราไม่มียานแล้ว เรามาขึ้นแท็กซี่เอานะครับ อือหือ โอ้โอเค <laughs> ยานเรายังอยู่นั่นอยู่เลยไอ้ ยานที่ตกอ่ะ โหเร็วมาก อย่างเร็วเลยแท็กซี่เนี่ย ส่งแบบเร็วทันใจนะครับ นี่ มาถึงแล้ว เออมาถึงแล้วนี่โอ้โหมาเต้นรอบกองไฟ <laughs> เฮ้ยอะไรกินอะไรโอ้โหเผ็ดนั่นน่ะ อะไรอือหือมีการเป่า เออกลับบ้านก่อนนะ <laughs> แล้วมันจะทำเสียงหมาทำไม โอ้ย โอ้สุดยอดเลย ไฟมันร้อน เอาแล้วไปฉี่ใส่เฉยเลย <laughs> ไฟดับแล้ว ต่างคนต่างก็หลับ โอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อ๋อ นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Samorost ภาคที่สองนะครับผม ก็ จบไปได้ด้วยดีนะครับผมก็เนื้อเรื่องสำหรับเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ ตอนแรกๆหมาเราก็โดนลักพาตัวไปนะครับแล้วเราก็ไปช่วยหมาได้ทันนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมยานเราก็พังนะครับแล้วก็ เราก็ ขับแท็กซี่กลับมาบ้านคือขึ้นแท็กซี่กลับมาบ้านนะครับผมนะเออแล้วเราคือแบบเราก็ผจญภัย แล้วแก้ puzzle ด้วยนะครับคือแบบไม่เชิงว่า puzzle นะครับคือแบบหา ของ ให้ไอ้เจ้าตัวนั้นด้วยนะครับไอ้ที่มันนั่งอยู่ในป่านั่นนะครับ เออให้มันได้พ่นควันนะครับผมนะแต่ว่าก็ ก็นั่นแหละนะครับเราก็ผ่านกันมาแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ดีแล้วผมเดี๋ยว ในคลิปหน้านะผมเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น Samorost สามนะผมช่วงนี้ผมก็จะ เล่นเกมนี้ไปยาวๆนะผมสำหรับเกม Samorost นะผมจะเล่นแบบยาวๆเลยนะผมช่วงนี้ก็จะมีแต่เกม Samorost นี่แหละนะครับที่ผมจะเล่นนะผมนะ คลิปนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปเลยครับสวัสดีครับ